นะฮะดูครับ สายไปแล้วไปแล้วครับ สายไปแล้วไปแล้วครับ ไปอย่างนี้ก็วัดสิครับ ไม่รู้อะไรกระตุก จึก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 นะครับผม กินนิ่มๆเลย แค่ตอดนะฮะน่าจะไม่โตนะครับผม หกมือฮะดูมือครับ ดูที่มือฮะ นี่ไม่ใช่ปลาดึงนะ แล้วมือมือมือผมสั่น เหมือนของขาดเลย เออ ส่งยนยงลงยันกระเพาะเลยเดี๋ยว เอาละฮะ เอาละครับ กระตุกครับกระตุกยังกระตุกอยู่นะครับจึกจึกอยู่ฮะดูที่สายครับ ยังเล่นเหยื่ออยู่นะครับผมจะส่งให้วิ่งเลยนะครับ เมื่อมันอมเหยื่อได้มันจะวิ่งปื๊ดเลยนะฮะ อย่าเพิ่งไปดึงมันนะครับหย่อนสายเข้าไว้นะครับ สายตึงบางทีปลาระแวงนะครับนะต้องหย่อนสายให้เลยนะครับนี่อย่างนี้ครับ นี่ฮะดูครับ สายไปแล้วไปแล้วครับ สายไปแล้วไปแล้วครับ ไปอย่างนี้ก็วัดสิครับ ตั้งคันไว้นะครับผม เอาแล้วฮะ อุ้ยโอ้ ตกน้ำ ตกคลองครับ โอ้มีสายอยู่นะฮะเนี่ย นู่นนะ มาแล้ว มีไซส์อยู่ครับผม จะเอาขึ้นไหนแล้วครับทีนี้ หงายท้องแล้วครับผม นี่ เรียบร้อยครับ เอา เข้าไปพันหญ้าอีกกู เอ้ย เนี่ยครับคืออุปสรรคนะครับผมนะ เออเออเออ เข้าลึกอยู่ครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ โอ้ย โอ้ ไปเลยคิปปงคิปเปอร์ โอ้จบ โอ้ ครับเฮ้ย เอาอีกแล้วครับ มันจะมาเข้าหญ้าอีกแล้ว ยิ่งมีประวัติอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ไม่โต ตัวนี้ไม่โตเท่าไหร่นะครับผม โอ้ นี่ ใส่แว่น แต่ตัว keeper ไปนี่ไม่เล็กนะครับผมโอ้โหโคตรเสียดายเลย ไป ไปครับไปไปนะครับผม โอ้